ชาวราศีตุลครับกับดวงดีๆฮะ ครึ่งเดือน หลังนะฮะ16ถึง31 เดือนพฤษภานะครับดวงทุกสิ่งครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ดวงแรกคือเรื่องของการ งานครับภารกิจหน้าที่การงานครับ มุมดาวผมต้องบอกเขาว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะ อุปสรรคเยอะนะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของ คนนัดไม่เป็นนัดพูดและไม่เป็นคำพูดนะฮะนัดระยะไม่มา วาจาพูดคุยแล้ว ตกลงเข้าใจคนละเรื่องกันนะครับนั่นกลายว่าว่าไปนะฮะ จังหวะเวลาช่วงเหมือนนะครับ ดวงมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาจุกจิกเยอะนะฮะ แสดงว่า ไม่ค่อยราบรื่น ฉะนั้นนี่คือ เรื่องแรกที่จะบอกครับว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังครับ งานต่างๆจริงผลลัพธ์มันดีนะฮะผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่เราแก้ปัญหาเนี่ยแล้วมันสำเร็จ แต่กว่าจะสำเร็จครับมันจะยากหน่อยเพราะว่าถ้าเราเทียบระหว่างช่วงครึ่งเดือน แรกกับครึ่งเดือนหลังนะฮะครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดูทรงแล้วอุปสรรคเยอะกว่า มี การเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานมีข่าว ของการปรับเปลี่ยนฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่า เรื่องการงานต้อง ระมัดระวังโฟกัสและเตรียมแผนสำรองเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาวมันมีคนที่เข้าใจไม่ตรงกับเรานะฮะบางทีเราอาจจะ พูดอะไรสักอย่างแล้วบางทีเขาก็เข้าใจไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคุยเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็ต้องบอกว่าบางอย่างมันอาจจะ คุยแล้วคนละเรื่องกันนะฮะเพราะฉะนั้นระวังการสื่อสารที่ชัดเจน ช่วงนี้ดาวพุธนะครับคือดาวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการคุยการตกลงการรับปาก โคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการตกลงการรับปากการ เลื่อนไปเลื่อนมานะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ต้องกลัวฮะผมก็ยังดูว่าจังหวะดาวไม่ได้เสียหายจังหวะดาวมันมีดวงของการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามเนี่ยมันมีดวงแบบนี้สำเร็จนะครับ ผมก็เลยดูว่าอ่ะการแก้ปัญหาในท้ายที่สุดสำเร็จนะฮะ ก็เป็นว่าเพื่อนๆก็เตรียมอารมณ์ที่ถึงว่ามันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะโอเคครับลองคนจับผิดนะ แล้วก็คนบางทีหาเรื่องวุ่นวายกับเรานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาครับดวงข้องเรื่องเงินทองนะครับโอ้โหช่วงนี้ อย่างน้อย ถึงแม้ว่าราย การงานจะอยู่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ รายรับยังพอหมุนได้ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินพิเศษ หรือได้ซื้อของที่อยากได้มานาน แต่ต้องเตือนครับว่าการซื้อของเนี่ย ระวังเป็นได้ของที่มีตำหนิ เพื่อนๆต้องตรวจเช็คดีๆที่ของต่างๆที่เราซื้อหาเร็วที่หูบางทีมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์หรือว่าได้ของหรือว่าสั่งของอะไรก็ตามเลือกร้านที่ชัวร์ๆนะครับแต่ว่าเงินหมุนได้มีข่าวดีเรื่องของเงินทองได้ซื้อของถูกใจ มีดวงเกี่ยวกับเงินพิเศษค้าขายโอเคมีกำไรพิเศษ หรือแม้แต่การกระตุ้นยอดขายการทำการตลาดนะครับมันมีแรงกระเพื่อมขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันเหนื่อยเยอะหน่อยฮะในการ หมุนเงินแล้วก็ในการ บริหารการเงินครับมันมีเรื่องอะไรที่แบบ ไม่ค่อยชอบมาพากลเหมือนกันนะครับบางทีมี รายจ่ายฉับพลันไอ้นั่นเสียนั่นหายนั่นพังนะฮะมันแปลว่า เงินหมุนได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพียงแต่ว่ารายจ่ายอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกๆเบาๆหรือไม่ในการซื้อของก็เลือก ร้านเลือกสินค้าและคอยเช็คดีๆครับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยชอบมาพากลบางอย่างก็คือ ระวังพวกมิจฉาชีพ ระวังเจอของที่มีตำหนินะครับถ้าตรวจเช็คดีๆก็รอดปลอดภัย ว่าไปนะครับเรื่องของเงินทองเนี่ยช่วงนี้ รายจ่ายค่า อะไรที่มันด่วนฉับพลันมันมานะครับแต่มีให้หมุนสบายไม่ต้องกลัวผมดูว่ายังรอดปลอดภัยซื้อของกินอะไรก็ตาม หรือของใช้ของที่อยากได้ก็ยังได้ตามปกตินะฮะ เพียงแต่ว่า กระแสการเงินมันหมุนแรงเข้าเยอะออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสด ช่วงนี้ต้องเตือนก่อนว่า อารมณ์แฟนไม่ค่อยดีนะครับ หรืออารมณ์คนที่ชอบนะฮะไม่ค่อยดีบางทีเราคุยกับเขา อารมณ์ก็ไม่ค่อยดีฉะนั้นเราก็ต้องคอยอยู่ใกล้ชิดปลอบโยนนะครับไม่ใช่ว่าอารมณ์ไม่ดีฉันก็ไม่อยู่ด้วยนะฮะ คือ เราก็อารมณ์อร่วยนะฮะบางทีการจะวัดใจกันมันอยู่ที่ว่า ใครสักคนหนึ่งอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างมาแล้วเราก็ช่วยเหลือแล้วเราก็ใจเย็นแล้วเราก็เรียกว่าวุฒิภาวะของเรา ค่อนข้างจะดีกว่านะครับหรือว่าค่อนข้างจะทำไม่งอแงนะฮะมันก็ทำให้อยู่กันได้สบายใจขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นสิ่งที่ดีนะ สมมติเราอารมณ์ไม่ดีนะฮะแต่เราอยู่ข้างๆแฟนเราแล้วแฟนเรา พูดสบายใจทำให้เราอบอุ่นใจมันดีนะครับมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคนะครับต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจา ชีวิตดวงวาจาเด่น บางทีครับเพื่อนๆ เวลาพูดคุยอะไรกับใครนะครับช่วงนี้ มีอะไรก็ตามพูดคุยแล้วเป็นเงินเป็นทองนะครับจะคุยเรื่องเจรจาอะไรก็ตาม มีโอกาสสำเร็จนะครับเป็นในหน้าอะไรก็ตามแต่ต้องมีเอกสารหลักฐานอะไรที่แบบชัดเจนนะผมก็ต้องบอกว่า อุปกรณ์ต่างๆหรือว่า ถ้าต้องพูดคุยต้องมีหลักฐานเอกสารมีสิ่งที่มันยืนยันชัดเจนนะฮะอย่าเอาวาจาในการพูดอย่างเดียว มีเรื่องอะไรที่เป็นหลักฐานเอกสารในการคุยมันจะยืนยันได้มากกว่านะครับกรณีที่จะมีเรื่องของการพูดคุยนะครับหรือต้องตกลงผลประโยชน์ต่างๆนานานะครับโอเคนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แต่อันนี้เรื่องความรักผมเตือนนิดนึงว่า ระวังแฟนป่วยให้ไม่สบายนะฮะใครที่มีแฟนนะฮะเราก็ป่วยให้ไม่สบาย ต่อมาสุขภาพร่างกาย ปวดหัวเป็นหวัดไมเกรนนะครับกรดไหลย้อนอันในวัยสวครับ ปวดขาเข่าข้อนะฮะพวกข้อต่างๆนะฮะไม่ใช่เข่าที่ข้อนะครับข้อต่างๆตามร่างกายนะฮะกล้ามเนื้อ กระดูกฟันโอ้โหช่วงนี้ร่างกายเปื่อยๆหน่อยนะครับ ดูแลร่างกายดีๆ จังหวะดาวนะครับในระยะเนี้ย บางทีเพื่อนๆตั้งใจ อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะก็จะมีเกณฑ์สำเร็จนะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น ฉะนั้นเผื่อว่ามีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราคุยกันนะฮะ แต่มีภารกิจสำคัญเนี่ยสำเร็จนะครับ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้ ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับจังหวัดดาวเด่นนะครับ มีดวงเกี่ยวกับ การทำอะไรก็ตาม งานมันลุล่วงนะครับหรือว่าสำเร็จ แต่อุปสรรคระหว่างทางมีเพื่อนๆครับถ้าอยู่ต่างประเทศนะฮะผมบอกเลยว่าถ้าดูผลลัพธ์ต่างๆ ในสิ่งที่เราทำในช่วงครึ่งเดือนหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ จบสวยงามเพียงแต่ว่ารายละเอียด ที่เราจะแก้เราจะทำหรือระหว่างการทำเนี่ยมันวุ่นวายมันจะมีปัญหาฉะนั้นก็ต้องบอกว่า บางอย่างอาจจะ ต้อง คอยระวังนะครับแล้วก็อย่าประมาทนะครับในการทำทุกกิจกรรม เงินงานความรักต่างๆอย่าประมาทใจเย็นๆค่อยๆแก้ไปทีเรื่อง ผลลัพธ์สวยงามนะครับ ต่อมาครับเลขมงคลครับมีตรงนี้3506เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7สีที่ถูกโฉลกครับมีตรงนี้มีสีฟ้าแดงเหลืองส้มสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำ วันที่ดีครับมีวัน จันทร์ศุกร์เสาร์วันที่ติดขัดคือวันพุธ รวมถึงเรื่องของการทำบุญมีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับ คนชราคนพิการเด็ก ทำบุญเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์ ถ้ามีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือถ้าไปวัดก็ค่าน้ำค่าไฟกันนะฮะ ต่อมาครับมุมดาวถ้าเป็นไปได้ระยะเนี้ย ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยให้ไม่สบายนะฮะหรือมีลูกน้องบริวาร ทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งคือช่วงนี้นะครับ ถ้าใครที่มีลูกน้องนะฮะระวังลูกน้อง พลาดเรื่องเงินหรือเช็คของผิดหรือคุยตกลงกับลูกค้ามีปัญหาลูกค้านั้นช่วงนี้ต้องพยายามระวังอารมณ์บริวารลูกน้องเรานะครับ ส่วนใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ถือว่าดวงดีอย่างหนึ่งคือ เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ เราเห็นพัฒนาการของเขานะฮะที่มันดีขึ้น ฉะนั้นถ้าดูภาพรวมต่างๆผมดูว่าโอเคจังหวะดาวไม่เสียหาย ทำอะไรรีบทำได้เคลียร์อะไรรีบเคลียร์ได้แก้อะไรรีบแก้ได้นะครับทำอะไรในการเชิงเรียกว่างานเชิงรุกทุกเรื่องท้ายที่สุดแล้วสำเร็จ ต่อมาของการเรียนการสอนการสอบแข่งขันนะครับ ช่วงนี้มึนมึนตึงๆนะฮะโอ้โหต้องระวังนะครับเป็นเรื่องที่ต้องขีดเส้นใต้อย่างหนึ่งว่าหลุดหลงลืมง่าย มีปัญหาคนใกล้ตัวได้ง่าย ลืมทำการบ้านหรือว่าลืมส่งงานหรือว่าทำหลุดแล้วเข้าใจผิดฉะนั้นระวังการสื่อสารการ รับฟังโจทย์ต่างๆหรือว่า เรื่องการไม่ค่อยมีสมาธินะครับในการเรียนฉะนั้นต้อง ดึงทุกอย่างกลับมาอยู่ที่ หน้าจอหรือว่าอยู่ที่ห้องเรียนนะครับนี่คือสำคัญนะฮะมีอะไรไม่รู้คิดฟุ้งซ่าน โอเคนะครับ สุดท้ายดวงนะครับมีโอกาสมีโชคลุกฟุก หลักๆจากนี้ไปนะครับดวงจะมีการขยับปรับเปลี่ยนในหลายเรื่อง แต่ทีนี้นะครับการขยับปรับเปลี่ยนเนี่ยมัน ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะฮะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ